ครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง WatLove นะครับ กับชุดก่อสร้างนะครับ ตอนนี้อ่าดำเนินการโดยเจ้ารถตักรถ อ่ารถบดรถยกรถตักรถสิบล้อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าใครนี่จะแข่งทางตรงกันนะครับ ที่สวนสาธารณะนะครับ ว่าคันไหนจะวิ่งความเร็วกว่ากันนะปล่อยไปก่อนเลยนะครับปื๊ดนี่คันเล็กไปก่อนแล้วปื๊ดว้าว อ้าวรถบดไปแล้วครับ รถบดไปแล้ว โอ้ สิบล้อก็มาแล้ว โอ้ไปนู่นไกลด้วย โอ้ ดูเจ้ารถตักครับ รถตักเข้าไปแล้ว ว้าวโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยครับ นี่ อ้าวเอาดูดูไปต่อนะครับ ไปต่อ ปื๊ดอ่าไปต่อแล้วครับนี่ เข็นไปต่อนะครับ นี่เรามาทำทางกันเรื่อยๆครับ เข็นตามกันไปเรื่อยๆครับ อ่าเข็นก็เป็นสายต่อต่อไม่ที่ต่อไปเลย ต่อไปเลย อ่า อันนี้ต่อไป นี่ครับต่อไปด้วย คันเล็กต่อไปได้ไหม อ่า ต่อกันไปเรื่อยๆโอ้สีสันสวยงาม โอ้เป็นไง อ่าโอ้คันใหญ่ก็มาด้วย นี่ คันเล็กก็มาด้วยอ่าไหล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 ไป
ไป
ไหลไป
บาย
นี่
บาย
นี่ไปแล้ว ไปแล้วโอ้ไหลไปแล้วด้วย นี่ ไง อ้าวสองคันนู้นนำหน้าไปแล้ว อ่าอันนี้ก็ตามไปแล้วครับ ตามไปแล้วโอ้ อืด ไหลไปแล้วนี่ไปเรื่อยๆโอ้ เข็นกันไปแล้ว <laughs> ไอ้คันเล็กคันเล็กเข็นคันใหญ่ดูครับคันเล็กเข็นคันใหญ่ด้วย อ้าว โอ้อ่าเดี๋ยวเรามาดูคลิปกันต่อไปนะครับ